นายเศรษฐา ทวีสินได้กล่าวเปิดการประชุมระดมความคิดเห็น พร้อมมอบนโยบาย Ignite Thailand Tourism ขอกราบเรียนเชิญครับ
กราบสวัสดีท่านเลขาธิการสภาพัฒน์ท่านรัฐมนตรีท่าน เลขาธิการนายกท่านผู้ว่าการท่องเที่ยว แขกผู้มีเกียรติและก็ภาคเอกชน ทุกท่านที่เคารพครับก็ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะครับที่ช่วยสละเวลามา พูดคุยกันในวันนี้นะครับถือว่าเป็นเวิร์กช็อปเป็นนิมิตหมายอันดีที่เราจะได้มาพบปะพูดคุยกันอย่างบูรณาการอย่างแท้จริงนะครับก็ ผมไปต่างประเทศมาคราวนี้ก็ได้ประกาศที่ ITB ที่เยอรมันว่าปีนี้จะเป็นปี ไม่ใช่ปีนี้ปีหน้าจะเป็นปีท่องเที่ยวไทยที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ที่เราเคยเห็นมานะครับ ผมเรียนอย่างนี้ครับว่า น <coughs> โยบายของรัฐบาลเนี่ยมีหลายรัฐบาลมีหลายนโยบายเหลือเกินที่เราให้ความสำคัญ นะครับแต่ว่า เรือธงที่สำคัญที่สุด1ใน3เรือธงก็คือเรื่องท่องเที่ยว นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดเรื่องวีซ่าฟรีทั้งหลาย ก็มีความคืบหน้าไปในทิศทางที่ดีมากๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของที่จีนที่กระทรวงต่างประเทศ ได้ทำงานอย่างเต็มที่จนกระทั่งสามารถทำได้นะครับที่ของอินเดีย และแน่นอนครับที่เชงเก้นก็ไม่ใช่เป็นความฝันนะครับทุกๆที่ที่ผมไปมีการพูดคุยกันหยิบยกมาพูดคุยกันอย่าง เป็นทางการแล้วก็ได้รับการสนับสนุนที่ดีนะครับก็หวังว่าเรื่องของวีซ่าฟรีนี่ก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ เรื่องของการอัปเกรดของ infrastructure ทั้งหลายไม่ว่าเป็นเรื่องของสนามบินนะครับเราไม่ดูเรื่องแค่การขยายสนามบินอย่างเดียว เราดูเรื่องซอฟต์แวร์ที่มีปัญหาด้วยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่ ระบบตรวจคนเข้าเมือง นะครับหรือการกระทำที่ยังมีเรื่องของการผิดกฎหมายอยู่ ตรงนี้เรื่องของ journey ในการที่เราจะต้อนรับนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกมาเนี่ยตั้งแต่ก้าวแรกจนก้าวสุดท้ายที่ออกไปต้องเป็นการ ให้ประสบการณ์ที่มีความประทับใจอย่างสูงสุด นะครับ เรื่องนี้เนี่ย เรา ทั้งรัฐบาลเองแล้วก็ทางท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาท่านผู้ว่าการท่องเที่ยวเนี่ย เรามีการพูดคุยกันหลายหนแล้วนะครับว่าเราจะต้องทำอย่างไรบ้าง แต่การที่ไปเดินทางไปต่างประเทศครั้งล่าสุดเนี่ย นะครับก็ได้มีรายการใหญ่ๆออกมาอีกเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Formula One นะครับ Formula E นะครับ World Gourmet Food นะครับการที่ จะมีการจัดแฟชั่นระดับโลกที่พูดคุยกับทางด้าน สหพันธ์แฟชั่นของที่ฝรั่งเศสเองนะครับเรื่องของ หลายท่านเองก็ทราบอยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะยิ่งท่านที่ประกอบธุรกิจเรื่องของศูนย์การค้าเนี่ยหรือทางด้านแฟชั่นเนี่ยเรื่องของ Pop Up Store ก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับ2 ปีที่แล้วปีครึ่งที่แล้วเรามีที่ภูเก็ต อันหนึ่งของ Christian Dior มานะครับ ก็ได้ประสบความสำเร็จอย่างมโหฬารนะครับผมได้มีการพูดคุยกับ เจ้าของ LVMH ซึ่งเป็นบุคคลที่มีความร่ำรวยที่สุดเนี่ยเขาก็สนใจที่จะมาทำ Pop-up Store ในหลาย ๆ แบรนด์หรือเป็น Multi Brand ก็ตามทีในจังหวัดต่างๆ ไม่ใช่แค่ภูเก็ตอย่างเดียว นะครับเราเองเราก็พยายามจะ pitch เรื่องของเมืองรองต่างๆ ด้วยเพื่อให้สามารถเดินไปข้างหน้าได้ เรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่รัฐบาลนี้ให้ความสำคัญนะครับแน่นอนครับเรื่องของการลงทุนเรื่องของการ subsidize ก็ต้องมีบ้างนะครับแต่ว่า ผมเชื่อว่าการลงทุนเนี่ย เราต้องคิดให้ดีนะครับเราเป็น ครึ่งหนึ่งของห้องนี้ก็เป็นผู้พิทักษ์ผลประโยชน์ของผู้เสียภาษีอยู่แล้ว นะครับการที่เรามีศักยภาพอยู่แล้วมีซอฟต์พาวเวอร์อยู่แล้ว มีวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมที่ดีงามอยู่แล้วเนี่ย ผมเชื่อว่าตรงนี้เนี่ยเราสามารถ ที่จะ ดึงออกมาใช้ได้โดยที่ใช้เม็ดเงินน้อยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการ ลงแรงเนี่ยผมถือเป็นเรื่องสำคัญนะครับผมอยากให้guideline ว่าอาจจะเป็นสัก 80-20 แล้วกัน นะครับลงแรงลงใจสัก 80 เรื่อง 20 ก็เป็นการลงทุน นะครับ ก็ไม่ทราบว่าท่านเคยได้ยิน expression หรือเปล่าว่า don't boil the ocean นะครับอันนี้ก็เป็นอะไรที่ผมคิดว่า ประเทศเราเองก็มีงบประมาณจำกัด นะครับเรื่องของการใช้เงินก็เป็นเรื่องที่รัฐบาลต้องให้ความสำคัญ นะครับถ้าเราลงทุนไปแล้วต้องให้คุ้มจริงๆนะครับผมอยากให้คิดนอกกรอบ อยากให้ดูแลเงินภาษีของพี่น้องประชาชนทุกคนให้ดีที่สุด ผมเชื่อว่าการที่เรามาระดมสมันสมองที่นี่เนี่ย ไม่ใช่แค่เป็นแค่ จุดพลุมาจากที่ผมเดินทางไปต่างประเทศอย่างเดียวแต่ของดีๆในประเทศไทยไม่ว่า3จังหวัดชายแดนภาคใต้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ONE Championship ที่ผมเองก็ได้มาดูมานะครับเรื่องเหล่านี้เนี่ยผมถือว่าเป็นเรื่องอะไรที่เราสามารถจุดประกายเรื่องของการท่องเที่ยวได้ ให้นักท่องเที่ยวเข้ามาอีกอย่างมากมายนะครับควบคู่ไปกับการพัฒนา infrastructure ทั้งหลาย จริงๆแล้วเนี่ยปีหน้าเป็นปียิ่งใหญ่นะครับแต่ว่าเราจะเริ่มตั้งแต่ปลายปีนี้เป็นต้นไปนะครับให้เวลามีรันเวย์สัก6เดือนนะครับใครจะ plan รายได้คิดรายได้ ผมถือว่าวันนี้เนี่ยเป็นการระดมมันสมองสุดยอดของทุกท่านที่เกี่ยวข้องกับวงการท่องเที่ยวและเป็นคนที่มี จิตใจที่รักชาติแล้วก็อยากให้ประเทศเราพัฒนาไปถึงศักยภาพที่เขาสามารถเป็นไปได้ นะครับก็ขอขอบคุณที่ทุกท่านอุตส่าห์สละเวลามาในวันนี้ครับขอบคุณครับ
ครับกราบขอบพระคุณท่านนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับ ท่านรัฐมนตรีว่าการ
ขออนุญาตกล้องนี้นะครับ1 2 3ครับ